iPhone ติดล็อกไม่มีคอมพิวเตอร์มีวิธีมาบอกไปดูวิธีกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับใส่รหัสล็อกหน้าจอไปแล้วจำไม่ได้ครับ ลืมไม่รู้ว่าไปใส่รหัสอะไร พอเราใส่ใส่รหัสไปอีก ขึ้นไม่ให้ใช้ iPhone เฉยเลยทีนี้หนักกว่าเก่าอีกไม่สามารถที่จะป้อนรหัสเข้าไปได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีแบบไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์กันเลยนะครับ เราจะต้องต่อสัญญาณเน็ตไว้ที่ iPhone เครื่องที่ติดล็อกด้วยนะครับ ถ้าเรามี Wi-Fi อยู่แล้วก็ต่อ Wi-Fi เข้าไปนะครับ ถ้าเราไม่สามารถที่จะต่อ Wi-Fi เข้าไปได้ ให้เอาซิม สี่จี ที่มีสัญญาณเน็ตเอามาใส่ที่มือถือเรา พอสัญญาณเน็ตเราขึ้น ก็ถือว่าผ่านไปหนึ่งขั้นตอนแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปเอามือถือยืมของเพื่อนของพ่อของแม่มาก็ได้ครับ ที่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ใช้ Google ได้นะครับ ให้ไปเอามาเครื่องหนึ่งจะเป็นระบบอะไรก็ได้เป็น Android ก็ได้เป็น iPhone ก็ได้นะครับ หรือจะใช้บนคอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นกัน ก็มาทำตามนี้ครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่อง Android นะครับ Samsung ขั้นแรกให้เปิดไปที่ Google แล้วพิมพ์ในช่อง search ว่า icloud dot com พอเจอคำว่า icloud dot com เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ให้ใส่ ไอ ดี Apple ของเครื่องนี้นะครับ เครื่องที่ติดล็อกเนี่ย ไอ ดี Apple อะไรให้นำมาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ กดถัดไปครับ ขั้นตอนนี้เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านของ iCloud ของเรานะครับ เราก็กรอกใส่รหัสผ่าน iCloud ของเราไปเลยครับ หลังจากที่ใส่ username และ password ของ iCloud ของเราใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดถัดไปครับ ลูกศรชี้ เขาจะถามว่าบันทึกรหัสผ่านไว้กับเครื่องนี้ไหม เราบอกว่าไม่ต้องเลย เพราะไม่ใช่เครื่องของเรานะครับ เขาก็ทักทายเราแล้วนะครับว่าสวัสดี iCloud เครื่องนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปกดตรงนี้ครับ ค้นหา iPhone ตรงนี้นะครับ ให้เรากดให้หน้าจอตัวนี้สว่างติดขึ้นมาเพื่อให้เขาแจ้งระบบเข้ามา ตอนนี้เขาเจอแล้วนะครับ คือตัวนี้นะครับ ไอ ดี Apple ของท่านผู้ชมใช้อยู่กี่เครื่องสามารถเลือกได้ในนี้นะครับ อย่างกรณีสมมุติว่าเราใช้ ไอ ดี ตัวเนี้ยตัวเดียวกันกับหลาย ๆ เครื่องที่เรามีอยู่ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับว่าตรงไหมนะครับ ในที่นี้ตัวนี้มันออนอยู่เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยถูกเปิดใช้อยู่นะครับหนึ่งถึงบอกให้เปิดสัญญาณเน็ตเอาไว้ เครื่องอื่น ๆ ของท่านผู้ชม ถ้าเกิดปิดอยู่มันก็จะมองไม่เห็นมันก็จะเป็นออฟไลน์แบบนี้ เราก็กดเลือกที่ตัวนี้เลยครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ ลบ iPhone ตัวนี้ครับ กดดำเนินการต่อ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วก็กดถัดไปครับ เขาจะมีคำถามคำตอบที่เราเคยสมัคร Apple ไอ ดี เครื่องนี้ไว้ เราก็ตอบคำถามคำตอบนั้นลงไป หลังจากที่เราตอบไปเสร็จแล้ว ให้เรามากดดำเนินการต่อครับ ตรงนี้ กดถัดไป กดเสร็จครับ ในขั้นตอนนี้ก็รอครับ กดตรงนี้เลยครับ ลบออกจากบัญชีผู้ใช้ แล้วก็กดลบครับ เขาจะทำการติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ แล้วเซิร์ฟเวอร์จะส่งสัญญาณมาทำการลบให้กับ iPhone เครื่องนี้นะครับ ติดล็อกหน้าจอหรือว่าใส่รหัสล็อกหน้าจอจนมันขึ้นไม่ให้ใช้ iPhone แล้วสามารถที่จะปลดล็อกเครื่องนี้ออกได้นะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็รออย่างเดียวครับ ดูที่หน้าจอฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ เครื่องที่ติดล็อกของเราถูกลบแล้วนะครับ ทางเซิร์ฟเวอร์ส่งข้อมูลมาลบแล้วนะครับ และที่หน้าจอของเครื่องที่เราสั่งเนี่ยเขาบอกว่าลบเมื่อสักครู่นี้ในระหว่างนี้ก็รออย่างเดียวเลยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับ หนึ่งแนะนำให้ iPhone ที่ติดล็อกอยู่เนี่ยครับ แนะนำให้เสียบชาร์จทิ้งไว้เลยนะครับ เพราะว่าในระหว่างการลบออกบางทีใช้เวลานานพอสมควร เดี๋ยวเกิดแบตหมดระหว่างการลบข้อมูลเดี๋ยวเครื่องจะมีปัญหาได้นะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เครื่องนี้ก็ไม่ต้องใช้อะไรแล้วนะครับ ทีนี้เรากดออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เรากดลงชื่อออกไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ตกค้างอยู่ในเครื่องของคนอื่นเขานะครับ เราก็ออกไปเลยนะครับ แค่นี้เองครับ พอลงกดออกแล้วทีนี้ก็นำโทรศัพท์ไปคืนเพื่อนเราหรือว่าคนที่ยืมมาได้เลยนะครับ อันนี้มาดูเครื่องนี้ต่อเลยครับ หลังจากที่ทำการปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาตั้งค่าต่างๆนะครับ เราก็เลือกภาษาที่เราถนัดเราใช้ภาษาอะไรก็ใช้ตรงนั้นนะครับ ในที่นี้หนึ่งเลือกภาษาไทย ภูมิภาคนะครับ ก็เลือกไทย อันนี้ก็ให้ใส่ Wi-Fi นะครับ ถ้ามีซิมอยู่แล้วมันก็จะทำงานเลยนะครับ ก็ใส่ Wi-Fi กดเข้าร่วม อันนี้ให้ตั้ง Touch ไอ ดี นะครับ ถ้าเราจะตั้งก็ตั้งไปเลยนะครับ ในที่นี้หนึ่งยังไม่ตั้งก็คือกดตั้งค่าภายหลังนะครับ ไม่ใช้นะครับ กดตัวเลือกกดยังไม่ใช้รหัสนะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะกรอกเลยก็ได้นะครับ แล้วทีนี้ก็ถ้าเราใส่ ไอ ดี Apple ตัวเดิมลงไปนะครับ ก็จะสามารถกู้คืนข้อมูลสำรองจาก iCloud มาลงในเครื่องเราได้นะครับ ในที่นี้หนึ่งไม่ถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ก็กดยกให้เป็นเครื่องใหม่เลย ตั้งค่าภายหลัง กดยอมรับ กดดำเนินการต่อยินดีต้อนรับสู่ iPhone กดเริ่มต้นกัน เข้ามาได้แล้วครับ เพียงแค่นี้เองครับสำหรับวิธีการปลดล็อก iPhone โดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูสาเหตุที่เครื่องบางเครื่องของท่านผู้ชมไม่สามารถที่จะสั่งให้ iPhone ปลดล็อกได้ สาเหตุเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เปิดค้นหา iPhone ในเครื่องโทรศัพท์ของเราไว้นะครับ ซึ่งถ้าเป็น iPhone ที่เป็น iOS เวอร์ชันใหม่นะครับ iOS สิบสามจุดสาม นะครับก็จะเป็นตามนี้ครับ เมนูจะเป็นแบบนี้ กดเข้าไปตั้งค่านะครับ ไปที่แถบด้านบนครับ กดเข้าไป แล้วเลื่อนลงมานิดนึงจะเจอคำว่าค้นหาของฉันตัวนี้ครับ เป็นโลโก้สีเขียวๆวงกลมๆเนี่ยครับ กดเข้าไป มันจะต้องมีตรงนี้ครับ ค้นหา iPhone ของฉันเปิดอยู่ตัวนี้ครับ ถึงจะทำการปลดล็อกแบบที่หนึ่งแนะนำข้างต้นมาได้นะครับ ส่วนคนที่ใช้ iPhone รุ่นเก่านะครับ อย่างเช่น iPhone หก เนี่ยครับ เป็น iOS ที่ต่ำกว่า iOS สิบสาม นะครับ ก็จะเป็นเมนูแบบนี้นะครับ ให้เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วไปที่แถบด้านบนครับ ที่เป็นชื่อ iCloud ของเราเนี่ยครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่ iCloud แล้วเลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนมา จะเจอคำว่าค้นหา iPhone ของฉันเปิดนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เจอคำว่าค้นหา iPhone ของฉันเปิดอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยครับ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่ เครื่องบางเครื่องไม่สามารถที่จะปลดล็อกรหัสหน้าจอได้ก็เพราะว่าไม่ได้เปิดตรงนี้ไว้นะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่ไม่ได้เปิดไว้แล้วทำตามในคลิปนี้ที่หนึ่งแนะนำไปไม่ได้ ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ทำการปลดล็อกด้วยคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งหนึ่งทำคลิปสอนไว้ให้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดไปที่ตัว i มุมขวาจอนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าไปกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้ครับ วิธีการปลดล็อกด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ หนึ่งทำไว้ให้แล้วเพียงเท่านี้เองครับ ติดตามเทคนิคดีๆได้ในหนึ่งโมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปดีๆมีสาระด้วยนะครับ สวัสดีครับ